สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลั่นไม่เกี่ยวจินตหราเต่างอยถอดฟ้าผ่าเมินดราม่าอุบเงียบลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาหลังจากมีทัวร์ลงถล่มยับนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภที่ดึงตัวลุงพลคนดังในโลกโซเชียลมาร่วม featuring ในเพลงเต่างอยจนกลายเป็นข่าวดังกันมาแล้วส่งผลให้ยอดวิวใน YouTube เพลงเต่างอยจินตหรา พูนลาภปะทะลุงพลที่ปล่อยเพลงในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสาม มียอดวิวทะยานกว่า ยี่สิบสอง ล้านวิว จากนั้น เอ็ม วี ดังกล่าวก็ไม่สามารถดูได้อีก ล่าสุดผู้จัดการของจินตหราเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ว่าช่วงนี้จินตหราทำงานเพลงอย่างเดียวซึ่งเพลงใหม่กำลังจะ on air วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เป็นเพลงลูกทุ่งอีสานของค่าย แคทไนน์ สตูดิโอ ดูแลให้เหมือนเดิมส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนั้นทางจินตหราไม่ได้เครียดเพราะว่าทำแต่งานอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูสื่อและไม่เล่นโซเชียลจะเป็นทีมงานดูแลพวกเราซึ่งมีทั้งทีมงานฝ่ายไอทีฝ่ายดูแลโซเชียลฝ่ายลิขสิทธิ์และตนเองก็ดูแลคิวงานให้พี่จินในส่วนของพี่จินตหราจะทำงานตามที่ได้รับมอบหมายใส่เสียงถ่าย เอ็ม วี เล่นคอนเสิร์ตเท่านั้นซึ่งตนจะเป็นคนคอยรับดูแลคิวงานให้ถ้าไม่ได้ไปไหนพี่จินก็จะพักผ่อนและเล่นกับแมวซึ่งศิลปินเราจะประมาณนี้พี่จินไม่รู้เรื่องอะไรหรอกโซเชียลก็เล่นไม่เป็นสำหรับเรื่องข่าวตนก็ได้แจ้งให้พี่จินทราบเบื้องต้นแต่ไม่มีอะไรเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่จินอยู่แล้วลุยเรื่องงานเพลงของเราอย่างเดียวซึ่งเพลงเต่างอยที่ลบไปนั้นทางค่ายพิจารณาเป็นผู้ใหญ่ตัดสินใจทั้งหมดและไม่เกี่ยวกับศิลปินโดยตอนนี้เพลงเต่างอยน่าจะบล็อก private และน่าจะลบไปแล้วโดยทางผู้ใหญ่จะพิจารณาทำทีละสเต็ปไปอยู่ในอำนาจการตัดสินใจฝ่ายไอทีของค่ายที่ดูแลเรื่องสื่อโซเชียลและลิขสิทธิ์เป็นของแคทไนน์ทั้งหมดด้านตอนนี้พี่จินทำงานอัดเสียงเพลงอย่างเดียวช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนมีแต่ซ้อมเพลงสื่อโซเชียลก็ไม่ได้เล่นมีแต่ทีมงานคอย support ข้อมูลให้ส่วนเรื่องอื่นขอไม่ออกความเห็นเรื่องที่เกี่ยวกับลุงพลที่เป็นข่าวเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวกับงานของเราสำหรับกระแสดราม่าโจมตีพี่จินเยอะนั้นทางเราไม่ได้มองแบบนั้นเรามองเป็นการทำงานไม่ได้ออกมาแก้ตัวอะไรเพราะที่ผ่านมาเป็นเรื่องงานล้วนๆผ่านมาเป็นปีแล้วเราทำงานกับทุกคนทำงานมาเยอะมากทั้งเน็ตไอดอลศิลปินดารานักร้องเราร่วมงานได้หมดทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังศิลปินอินดี้ศิลปินตลกอย่างนักคอมที่เพิ่งเสียชีวิตไปเราก็เคยถ่าย เอ็ม วี ฟ้าห้องบึ้มด้วยกันมาแล้วซึ่งทำมาหมดแล้วโดยเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาศิลปินเราไม่ขอออกความเห็นกับประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะในการทำงานแต่ละครั้งเป็นอำนาจตัดสินใจของผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ขอมาว่าจะให้ทำเพลงนี้ร้องเพลงนี้งานแสดงแบบนี้ศิลปินโอเคไหมเราร่วมงานได้หมดเราไม่ได้เลือกใครในฐานะศิลปินก็ทำตามผู้ใหญ่ที่มอบหมายมา หลังจากนี้ถ้าต้องไปร่วมงานกับใครอีกต้องเข้มงวดมากขึ้นไหมนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ถ้าทางค่ายจะเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มทุกคนสามารถร่วมงานกับพี่จินโดยพี่จินสามารถร่วมงานได้หมดอย่างล่าสุดเราก็ร่วมงานกับแม่หญิงลีมามหาเทวีเจ้าคนที่เป็นกระแสกลุ่มทำงานของเราจะมองอะไรที่เป็นแบบนี้ที่มาร่วมงานก็เหมือนกับรายการทีวีอื่นๆใครมีกระแสก็เชิญมาผู้ใหญ่เราก็น่าจะมองประมาณเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ